การจะเข้าโรงเรียนเตรียม ถ้าเราเจาะลึกจริงๆ เข้าใจแก่นจริงๆ มันไม่ได้ยาก สิบสาม ชั่วโมงนี่แหละครับ จะพลิกชีวิตพิชิตเตรียมอุดมให้ดู จับอเวนเจอร์ของเราแล้วกันมาติวเลย ครบทุกวิชาเลย เลขวิทย์ อังกฤษไทยสังคม ปูพรมเต็มหมดเลย แล้วด้วยประสบการณ์การสอนของอาจารย์ทั้ง แปด คนเนี่ยนะฮะ บอกเลยไม่ว่าจะเป็นเลขครูอุ๋ยเนี่ยคณิตศาสตร์เบอร์ต้นของประเทศ ชีวะครูแบงค์นี่ระดับเป็นด็อกเตอร์เลยนะฮะ ครูบ๊อบผู้มีชื่อเสียงในวงการติวทั่วประเทศนะครับ อังกฤษครูแก๊ปครูมินนี่ ภาษาไทยครูคริส สังคมครูเบียร์นี่โอ้โห ดังไปทั่วทั้งภาคใต้ เพราะฉะนั้นแต่ละคนเนี่ยเบอร์ต้นของประเทศทั้งนั้น แล้วแต่ละคนเนี่ยป๋ากำชับเลยนะครับว่าขอทีเด็ด
คอร์สนี้สรุปทุกอย่างที่ออกสอบ อยากจะทวนเมื่อไหร่ก็ได้ค่ะ
ติวเตอร์ของเราประสบการณ์รวมกัน หนึ่งร้อยสี่สิบ ปี เราคัดทุกอย่างที่สำคัญให้ครบถ้วนแล้วครับ
อยากเพิ่มความมั่นใจก่อนสอบคอร์สนี้ตอบโจทย์สุดๆค่ะ คุ้มค่ามากๆค่ะ
ทวนย้อนได้ เจ็ด วันบอกเลยอันเนี้ยช่วยได้เยอะมาก
พี่แบงค์เนี่ยเตรียมตัวของข้อสอบแบบมาอย่างดีสรุปเนื้อหามาอย่างดีนะคะ
เรื่องเยอะๆก่อนสอบเราย่อให้เข้าใจง่ายในคอร์สนี้หมดแล้วครับ
ถ้าต้องการคอร์สที่ครบจบจริงๆ นี่คือคอร์สเดียวที่น้องต้องมี
และที่สำคัญก็คือถูกเหมือนได้เปล่าเลย เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ห้า วิชา ครบถ้วนหมด มาลองเถอะ ถ้าบางคนฟิตๆเนี่ยเรียนวันเดียวรวด สิบสาม ชั่วโมง อาจจะพลิกชีวิตติดเตรียมอุดมเลยก็ได้นะครับ ส่วนใครที่อยากจะมารอบสด อันนั้นเราขอเก็บในราคา หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท และใครที่สนใจสมัครเข้ามาก่อน วันนี้จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาเนี่ย คอร์สสดเราจะลดราคาเหลือ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า บาท มาก่อนได้ก่อนนะครับ ที่นั่งหมดก็จะปิดเท่านี้คอร์สเนี้ยป๋าไม่ได้หวังกำไร ไม่ได้หวังเอาเงิน แต่หวังอยากจะให้เห็นว่า เฮ้ย มีติวเตอร์ดีๆ อีกมากมาย เพราะฉะนั้นคอร์สเนี้ยป๋าบอกติวเตอร์ทุกคนเลยว่า เฮ้ย ต้องเต็มที่นะ ก็เลยอยากจะบอกพวกเราว่าซื้อไว้เถอะครับ เชื่อเถอะครับ ไม่มีทางศูนย์เปล่า สิบสาม ชั่วโมงนี้มันอาจจะพลิกจากไม่ติดเป็นติดก็ได้นะ
ครูอุ๋ยสอนสนุกครับ ไม่น่าเบื่อ
ทำให้เข้าใจในหลาย ๆ เรื่องมากขึ้นนะครับ แบบมีสูตรลัดเพิ่มขึ้นด้วย
ไม่ได้สอนแบบไปไวมาก เรื่องที่ไม่เข้าใจก็จะได้แบบเข้าใจ
ตอนแรกได้คะแนนสอบน้อย ตอนนี้ก็คะแนนเพิ่มขึ้นเยอะอยู่เลยค่ะ
แต่ก่อนเรียนฟิสิกส์แล้วรู้สึกหมดกำลังใจท้อแท้เพราะว่ามันคำนวณเยอะพอสมควรเลยสูตรก็เยอะอีกเห็นกลยุทธ์ต่างๆของเขามันดูน่าสนใจดีเรียนแล้วไม่รู้สึกเบื่อครับรู้สึกว่าเขามี trick บางอย่างที่เราไม่เคยได้เห็นมาก่อน ก็เลยรู้สึกมีกำลังใจในการเรียนเพิ่มขึ้น
ครูบางคนเนี่ยเขาสอนแค่บางส่วนทำให้เราไม่รู้ว่าเราเรียนอยู่ตรงไหน แต่อันเนี้ยคือเขาอธิบายทั้งหมดก่อนทำให้เราเข้าใจว่าเราเรียนไปเพื่ออะไรแล้วก็ได้อะไรจากการเรียน
ป๋าสอนง่าย สอนสูตรไม่เยอะมาก เน้นให้เด็กคิด
ก็เข้าใจโจทย์มากขึ้น วิเคราะห์โจทย์ได้ดีขึ้นครับ
ลองมาเรียนที่นี่ดูได้เพราะว่ามันเข้าใจรู้เรื่องจริง
ๆ สอนดีมาก
สุดยอดมาก
สนุก
เข้าใจขึ้นเยอะเลยครับ
สุดยอดเลยค่ะ